สวัสดีครับมาอยู่กับช่องหมอวัววันธรรมดาชาวนาวันหยุดนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะพามาดู การตอนวัวนะครับแบบ ใช้บูริโซ่หนีบนะครับซึ่งเป็นเป็นวัวของผมเองนะครับอยู่ที่ คอกของผมนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็ซื้อมาในราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ซื้อมาเตรียมขุนนะครับ ผมก็ว่าจะขุน ใน ประมาณ ปลายเดือนธันวาเนี่ยครับ แต่ผมก็จะตอนไว้ก่อนนะครับรอเจ้าหน้าที่ของสหกรณ์นะครับมา ขึ้นทะเบียนนะครับรวมถึงการ ตีเบอร์หูให้นะครับ ผมก็ทำการตอนไว้รอเลยนะครับ ปกติก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ของทางสหกรณ์นะครับเข้ามา ทำการตอนนะครับแต่อันนี้ผมก็ ทำเองได้นะครับผมก็ตอนไว้รอเลยนะครับก็เหมือนกับผมขุนไว้ รออีกสักประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เพื่อจะ ให้เจ้าหน้าที่มานะครับผมก็ จะมาสาธิตการตอนให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมก็ใช้ยานำสลบนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็ฉีดประมาณสามซีซีนะครับ ปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสองซีซีนะครับแต่ตัวนี้ผมใส่ปริมาณที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะว่าผม ผมต้องทำคนเดียวนะครับวันนี้ ก็เลยเอาจนอยู่เลยนะครับ นี่ครับวัวก็ นอนแล้วนะครับ นี่ครับเป็นขั้นตอนให้วัวนอนในท่า ราบนะครับที่สำคัญนะครับก่อนการตอนนะครับ ต้องงดอาหารนะครับให้กินเฉพาะน้ำนะครับ เนื่องจากว่าถ้า เราให้อาหารก่อนการตอนนะครับ เวลาวัวนอนในท่าที่ไม่เป็นปกตินะครับท่าแบบนี้นะครับ พวกเศษอาหารนะครับจะ ย้อนขึ้นมาติดตรง หลอดอาหารนะครับช่วงต้นนะครับทำให้ โคสำลักนะครับแล้วก็เป็นอันตรายต่อโคได้นะครับที่สำคัญเราต้อง งดอาหารเลยนะครับ นี่เป็นขั้นตอนของการมัดขานะครับ ซึ่งเราจะต้องมัดขาหลังก่อนนะครับสองขาหลังนะครับ ก่อนแล้วค่อยมามัดสองขาหน้านะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะตอนแบบใช้บูนิโซ่หนีบนะครับ ครับต่อมาก็จะเป็นการมัดสองขาหน้านะครับ คือผมจะสามารถทำคนเองได้คนเดียวได้นะครับตัวนี้นะครับ แต่ผมก็ต้องใช้ยานำสลบที่ปริมาณ มากกว่าปกตินะครับเพื่อให้วัวนิ่งนะครับ พามาดูขั้นตอนนะครับ นี่ครับต่อมาก็เอาขาทั้งสองข้างนะครับ มา มัดรวมกันนะครับ โดยจะให้ สองขาหลังนะครับ มาทับตรงสองขาหน้านะครับ ต้องมัดให้สนิทนะครับ ไม่ปล่อยช่องว่างให้ วัวสามารถ ลุกได้นะครับ นี่ครับ การมัดนะครับ ซึ่งการตอน แบบหนีบนะครับถ้าวัวที่มี อายุไม่ถึงสองปีนะครับ ไม่ถึงสองปีนะครับการตอนนะผมแนะนำให้ตอนแบบใช้บูนิโซ่หนีบนะครับเพื่อจะให้ไข่ฝ่อลงนะครับ ไม่แนะนำให้ทำการตอนตอนแบบเอาไข่ออกนะครับ เนื่องจากผม ประสบกับตัวเองแล้วนะครับการตอน แบบเอาไข่ออกนะครับเป็นวัวที่อายุประมาณสิบสี่เดือนนะครับ ตอนแบบเอาไข่ออกแล้ววัวผมชะงักในการ ชะงักการเจริญเติบโตเลยนะครับไม่กินกินอาหารให้ไม่ไม่เยอะนะครับกินอาหารน้อยมากนะครับ ก็ทำให้ขาดทุนนะครับ ซึ่งถ้าวัวยังไม่ถึงสองปีผมแนะนำให้ตอนแบบหนีบนะครับ ให้ไข่ฝ่อนะครับ แต่ถ้าใครต้องการตอนแบบเจาะก็ต้อง ให้วัวที่ น้ำหนักตัวเยอะๆนะครับหรือว่าเป็นวัวที่อายุสามปีขึ้นไปนะครับ สามารถตอนแบบเจาะนะครับ ผมก็ทำการหนีบแล้วนะครับในเรื่องของการหนีบก็เราจะหนีบตรง ขั้วของอัณฑะวัวนะครับ หนีบให้ตรงบนนะครับตรงสูงๆเลยนะครับ ติดกับพื้นท้องนะครับ แต่ถ้าเราหนีบตรงกลางเลยครับกลางไข่นะครับจะทำให้เกิดการอักเสบนะครับ จะเกิดการเน่านะครับก็เป็นปัญหากับวัวอีกนะครับ จากการหนีบหนีบก็หนีบทีละข้างนะครับทีละไข่นะครับ ผมก็จะทำการฉีดยานะครับ ซึ่งยาที่ผมใช้ก็จะเป็นยาถ่ายพยาธินะครับ ไอ แม็ก เอฟ นะครับ เป็นของนอกนะครับที่ สรรพคุณก็คือ ถ่ายพยาธิทั้ง ภายนอกและภายในนะครับ ทั้งในตับนะครับแล้วก็พวก เห็บนะครับ ในการหนีบก็จะ กำหนดเวลาอยู่ประมาณสักนาทีครึ่งนะครับแต่ละข้างนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้ นานจะทำให้อาจจะทำให้ ขั้วของอัณฑะวัวนะครับขาดนะครับเกิดการเน่าอักเสบนะครับ ก็จะหนีบ ไว้ ความรู้สึกประมาณว่า อัณฑะของวัวจะมีลักษณะ เย็นๆนะครับถ้าเราเอามือคำลงมันจะมีความเย็นนะครับตัวไหนที่ หนีบแล้วก็ สามารถ เอาออกได้นะครับถ้า ก็คำนวณประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับ ครับทีนี้ก็จะเป็นไข่ที่สองนะครับในการหนีบนะครับ จากการหนีบเราก็จะหาพวกยาสีม่วงนะครับสมานแผลนะครับที่สำคัญนะครับ การหนีบทั้งสองไข่นะครับรอย รอยบูริโซที่ทำการหนีบพยายามไม่ให้ไม่ให้รอยทั้ง หนีบอัณฑะสองข้างมันติดกันนะครับให้ให้ห่างกันประมาณสักหนึ่งข้อมือนะครับ แต่ละข้างนะครับ ก็เป็นการตอนวัวนะครับซึ่งผมก็ทำเองนะครับ ที่สำคัญก็ให้งดอาหารนะครับ ก่อนตอนนะครับ ซึ่งวัวตัวนี้ก็ ถ้าผมขุนประมาณสักอายุขุนสักหนึ่งปีนะครับก็จะ ประมาณน้ำหนักสักหกร้อยกว่ากิโลน่าจะได้นะครับตัวนี้นะครับเพราะว่าก่อนผมตอนนี้กินเก่งมากนะครับวัวตัวนี้ นี่ครับก็เสร็จนะครับเสร็จก็ นำยามาใส่บริเวณแผลนะครับจะเป็นแผลหนีบนะครับ ผมใช้เป็นยา สีม่วงนะครับแล้วก็ยาเพนไดสเต็ปนะครับ ลดนะครับอาจจะมีแผล ตามรอยหนีบนะครับ ครับเป็นอ่านเสร็จนะครับก็ ทำการ เอาเชือกที่มัดขานะครับออกนะครับ ก็การตอนนี้ก็จะใช้เวลาประมาณสัก ห้าถึงหก นาทีนะครับในการตอนต่อตัวนะครับ ถ้าเราใช้เวลานานก็ อาจจะ ทำให้เกิดอันตรายต่อวัวได้นะครับซึ่ง วัวนอนในท่าที่ไม่เป็นปกตินะครับในท่านี้นะครับ เมื่อทำการ เอาเชือกออกหมดแล้วนะครับก็ให้ ดึงวัวนะครับดึงวัวให้มาอยู่ในท่า ท่าปกติก็คือท่านอนแบบเอาหัวตั้งนะครับเราอย่าปล่อยให้นอนในลักษณะนอนราบนะครับ เพราะว่าจะมีอันตรายนะครับเพราะว่ากระเพาะ การทำงานของกระเพาะวัวจะไม่เหมือนกับสัตว์อื่นนะครับ นี่ครับ ต้องให้ อยู่ในท่าลักษณะนี้นะครับก็เป็นอัน จบนะครับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอาการหลังของ หลังอาการตอนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหมอวัววันธรรมดาชาวนาวันหยุดด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ